สะบั้นรักนักฟุตบอล สิบสอง ปีลืมไม่ลง เปิดบ้านมะนาว ศรศิลป์ เผยเหตุฉีกสัญญาช่องเจ็ดกลางทาง หลังย้ายไปอยู่นอก ถามว่าเข็ดกับความรักครั้งเก่า มะนาวตอบว่า อาจจะใช่ ไม่อยากเจ็บ คบกันมานานตั้งแต่เด็ก ช่วงที่เราไปเรียนช่วงนั้นถือว่าถอยหลังกันแล้ว ต่างคนต่างออกไปตามความฝันของตัวเอง ถอยกันมาคนละก้าวเพื่อดูว่าคนนี้ใช่หรือเปล่ายังไงต่อ ถามว่าจบสวยไหม มะนาวได้ตอบว่า อาจจะไม่ได้มีใครที่จบได้ดีขนาดนั้น เพียงแค่เราไม่โกรธไม่เกลียด เป็นเพื่อนกันได้ จุนเจือกันได้ ตอนนั้นมันก็เฮิร์ตแหละ เราไม่ได้แสดงออกจ๋า แต่เพื่อนรอบข้างรู้แหละว่าจิตใจเราข้างในเป็นยังไง มียื้อไหม มะนาวได้ตอบว่า มันก็มี ยื้อจนให้ถึงที่สุด ยื้อไปแล้วเราเป็นคนเจ็บเองหรือเปล่า แต่ตอนนี้บางทีก็หางานให้เขาบ้าง ถามว่า สิบสอง ปีเสียดายไหม มะนาวบอกว่า เสียดายค่ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่มันจะเสียดายมากกว่า มันยังมีชีวิตที่อีกไกลเลย ยังมีคนลุ้นให้กลับมา อนาคตยังตอบไม่ได้เลย ต่างคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมีข้อดีข้อเสียก็เรียนรู้ด้วยกันมาตลอด ทั้งชีวิตมีแฟนแค่คนเดียว มะนาวได้ตอบว่า ใช่ค่ะ แฟนคนเดียว ถามต่ออีกว่ายัง move on จากรักครั้งเดิมไม่ได้ มะนาวได้ตอบว่า มันเคยมีความคิดนั้น มันก็ใช่ เราอาจจะยัง move on จริงๆเลยไม่ได้ การที่เราอยู่คนเดียว ขอสมาธิกับตัวโฟกัสกับตัวเอง มีช่วงหนึ่งที่เรากลับมาคุยกันที่คุณพ่อเขาจากไป ฟีลมันก็มา แต่เราถอยหลังกลับมาคุยกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีตอนนี้ อยากให้ตัวเองมีความมั่นคง ทำในสิ่งที่อยากทำ เราพัฒนาและฝึกฝนอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับอสังหา อีกทั้งมะนาวเผยเหตุฉีกสัญญาช่องเจ็ด ช่วงที่เราได้เบรก ทางช่องถามว่าเรารับละครหรือเปล่า เราก็เกรงใจทางผู้ใหญ่ เพราะเวลาเขาถามมาแล้วเราก็ปฏิเสธอย่างเดียว เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ ต้องมีการเคลียร์กับเขาก่อนว่า เราอยากที่จะตั้งใจเรียน อยากกลับมาทำงาน แต่ยังไม่เล่นละคร อีกทั้งยังบอกว่าเคยมีคิดเหมือนกันว่าเราหลุดออกมาแล้ว ถ้าจะให้เข้าไปสังกัดเดิมมันก็คงยาก ซึ่งเราก็ต้องแลกว่าเราจะเลือกอะไร และได้มีการคุยกับทางช่องและผู้จัดการว่าเราเกรงใจ งั้นขอตรงกลางแล้วกัน เราขอออกมาเรียน พอช่วงนั้นเรียนแล้วเครียดมาก ทางช่องก็เข้าใจ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้กลับมาทำงานในวงการ ไม่ได้รับละคร เลยขอยุติสัญญาลง